วิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกมวยไทย7สีประจำวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7 SD เวลา 14:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ครับซึ่งมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับประกอบไปด้วยคู่มวยครับที่เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับยังไม่มีมวยรอบปูนเสือนะครับคู่ที่1ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพบกับแพตตี้ส.พงษ์อมรคู่ที่2เป็นเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับเดชพานุส.พงษ์อมรคู่ที่3รองคู่เอกครับเป็นการพบกันระหว่างเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พบกับเพชรตาปีพียูผ้าใบถือว่าน่าดูน่าชมครับคู่นี้และคู่ที่4เป็นคู่เอกกำไรการครับพรเสน่ห์ ส.ภูมิพัฒน์ครับเปิดโอกาสให้9ล้านสจ.แดนระยองได้ขึ้นมาแก้มือล้างตาครับ คู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพบกับแพตตี้ส.พงษ์อมรครับเสมอสิงห์ครับก็ถือว่าในรายการมวยไทย7สีนะครับเป็นลูกรักอีกคนหนึ่งครับชกรายการนี้สม่ำเสมอนะครับเพียงแค่ว่าไม่ทะลุไปสักทีครับยังชกอยู่คู่1คู่2นะครับสำหรับเสมอสิงห์อายุ20ปีนะครับส่วนสูง170เซนติเมตรเป็นมวยจากรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้วร่วมๆ60ครั้งเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรครับของทีมงานผู้จัดสำหรับเสมอสิงห์ครับก็ถือว่าเป็นมวยฝีมือนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับวงในนะครับก็มีสู้บ้างไม่สู้บ้างนะครับแล้วแต่แต่ละไฟท์นะครับแต่ว่าหัวใจนี่บางทีถ้าเจอมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงเป็นมวยที่โดนขู่ได้ง่ายนะครับ และก็อีกหนึ่งข้อเสียของเสมอสิงห์ก็คือแรงปลายไม่ดีครับ ไฟนี้นะครับมาเจอกับรุ่นน้องนี่นะครับเป็นมวยที่ขึ้นมาใหม่นี่ก็ยังดูว่าเสมอสิงห์วันนี้นะครับชื่อมวยกระดูกมวยจะดีกว่านะครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเสมอสิงห์ก็มีแพ้คะแนนด้านสเตฟานสตอเหี่ยวบางแสนครับที่เวทีมวยช่อง7สี มีชนะคะแนนทางด้านทองพยัคฆ์ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนที่เวทีมวยช่อง7สีไฟล่าสุดครับมาชนะน็อกยกที่4ทางด้านซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่นนะครับที่ศึกจอมไทยเคียวเกียรติเพชรมาล่าสุดนะครับในเดือนมีนาคมปี68ครับ ส่วนทางฝากฝั่งคู่ชกครับฝากฝั่งมุมน้ำเงินครับ ก็เป็นทางด้านแพตตี้ส.พงษ์อมรครับ ปัจจุบันก็เป็นมวยรุ่นน้องนะครับอายุ17ปีชื่อมวยกระดูกมวยเป็นรองนะครับ ส่วนสูง169เซนติเมตรครับจากหนองบัวลำพูชกมาแล้วร่วมๆ35ครั้งนะครับเป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกมนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยส.พงษ์อมรจังหวัดสงขลานะครับน้ำหนักปล่อยๆ62กิโลกรัมน้ำหนักปล่อยๆนี่จะเยอะกว่าคู่ชกอยู่2กิโลกรัมนะครับทางฝั่งของเสมอสิงห์น้ำหนักปล่อยๆ60กิโลกรัมครับ แพตตี้ ส.พงษ์อมรครับก็เป็นมวยเปิดเกมนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับถือว่าเตะได้หนักเตะได้แรงนะครับวันนี้นะครับผู้จัดจัดมาให้เจอเสมอสิงห์นี่คือแพตตี้มีรูหรือว่ามีหนทางชนะได้นะครับเพราะว่าเสมอสิงห์เนี่ยเป็นมวยที่หัวใจไม่ดีนะครับไม่ชอบมวยหมัดมวยศอกวันนี้ผู้จัดก็เลยเอาแพตตี้มาชกนี่ก็ถือว่าถูกคู่อีกหนึ่งคู่ครับ ฟอร์มการชก3ไฟหลังก็มีชนะคะแนนด้านฤทธิชัยพอหอมกลิ่น มี แพ้คะแนนด้านตะวันฉาย VK เขาใหญ่ไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรบางโทงสเดชพันธ์นะครับที่ศึกสเดชพันธ์ครับที่ช่อง7ล่าสุดก็ เฉือนชนะคะแนนด้านฤทธิชัยพอหอมกลิ่นมานะครับ สำหรับคู่นี้ครับก็เป็นการพบกันระหว่างเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ พบกับทางด้านแพตตี้ส.พงษ์อม พบกับแพตตี้ ส.พงษ์อมรนะครับเสมอสิงห์วันนี้ดูว่าจะมาเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ ถอยออกอาวุธเก็บกันบางโต้ส่วนแพตตี้วันนี้ครับจะเป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับอาศัยจังหวะเตะขาเจาะยางต่อยหมัดมีโอกาสปิดเกมได้มีโอกาสได้นับได้น็อกได้เช่นกันนะครับแต่คู่นี้ครับเบื้องต้นถ้าไม่มีนับไม่มีน็อกเบื้องต้นยังมองว่าทางฝั่งของเสมอสิงห์จะดีกว่าครับเพราะว่าชื่อมวยกระดูกมวยแล้วก็การผ่านมวยนี่ถือว่าดีกว่านะครับ ดูว่าในช่วงปลายๆจะดีกว่าครับชื่นชอบที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับเดชพานุส.พงษ์อมรนะครับ มาดูกันที่นักมวยฝ่ายแดงครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับก็เป็นมวยอายุ18ปีครับสูง165เซนติเมตรเป็นมวยจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า60ครั้งนะครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือนะครับซ้อมไปที่ขุนศึกจังหวัดกระบี่นะครับน้ำหนักปล่อยๆ55กิโลกรัม สำหรับเด่นสยามครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยประเภท ค่อนข้างเหนียวหนึบนะครับแรงปลายนี่ค่อนข้างดีถ้าชกกับทางฝั่งของเด่นสยามนี่มีน้ำลายเหนียวนะครับเพราะว่าถือว่าจับรัดได้ค่อนข้างเหนียวหนึบอีกคนหนึ่งครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเปิดเกมก็ทำได้ครับถ้าวันไหนนะครับดูเป็นรองนะครับก็ออกมาเล่นนะครับลูกเปิดเกมนะครับคอย เดินเกมแต่ถ้าวันไหนเป็นต่อนะครับดูแล้วมีโอกาสชนะสูงก็จะมาเป็นมวยตั้งรับนะครับคอยบังทางคอยกินเหลี่ยมกินทรง ถือว่าแข้งซ้ายนี่ออกได้ดีนะครับวงในก็จับได้ดีมีหมัดสลับกับศอกมาเสริมครับ ฟอร์มการชก3ไฟหลังก็มีชนะคะแนนนั้นยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม มีชนะแพ้คะแนนทางด้านเพชรแสนชัย จิตเมืองนนท์ล่าสุด ชนะน็อกยกที่3ด้านเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะครับที่ศึกท่อน้ำไทยที่เคียวเกียรติเพชรมาล่าสุดครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ครับเป็นทางด้านเดชภานุ ส.พงษ์อมร สำหรับเดชภานุ ส.พงษ์อมรครับก็เป็นมวยอายุ19ปีนะครับสูง180เซนติเมตรนะครับวันนี้ ส่วนสูงนะครับถือว่าสูงลอยกว่านะครับเป็นมวยจากสุราษฎร์ธานีครับชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า60ครั้งนะครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าสูงยาวนะครับประเภทเข่า คุ้นเข่าเขย่าขวดอีกคนหนึ่งครับเพราะว่าสูงเหลือเกินนะครับ180นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะความสูง น้ำหนักปล่อยๆ55กิโลกรัมนะครับเท่ากันนะครับน้ำหนักปล่อยๆสำหรับเดชภานุครับก็ถือว่าเป็นมวยสูงยาวนะครับประเภทเข่าแหลมนะครับตีเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงลูกขวางหน้า ถือว่าเสียบได้รุนแรงนะครับแต่พูดถึงฝีมือมวยนี่ก็ดูเป็นรองนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเข่าถ้าได้จับนะครับถือว่าแทงได้สะเทินน้ำสะเทินบกอีกคนหนึ่งครับยกต้นนะครับก็เปิดเกมเดินเข้าหานะครับมีแข้งขวาเดินนะครับ วันนี้นะครับถ้าอยากเป็นผู้ชนะก็ต้องเดินให้เร็วนะครับ ฟอร์มการชก3ไฟหลังครับก็มีเสมอเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ มี แพ้คะแนนทางด้านเยี่ยมยุทธปอมงคลอินล่าสุดครับมาชนะคะแนนทางด้านเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ฟอร์มสวยงามเลยครับที่ศึกสเดชพันธ์สำหรับคู่นี้นะครับเด่นสยามวันนี้ดูว่าจะมาเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับเพราะว่าเป็นมวยซ้ายทางมวยก็จะดีกว่าคอยเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเก็บกันบังโต้นะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าจะมาเปิดเกมเล่นวงในนี่ก็ดูว่าความสูงยาวของเดชภานุน่าจะเป็นปัญหานะครับส่วนเดชภานุวันนี้นะครับด้วยความที่สูงกว่ายาวกว่าวันนี้ถ้ามายืนเต้นยืนคุยนะครับเสียเปรียบนะครับเพราะว่าฝีมือมวยนี่กระดูกมวยนี่ดูว่าจะเป็นรองนะครับเพราะว่าเด่นสยามนี่ถ้าพูดถึงในเมืองกรุงนี่ชื่อดีกว่านะครับวันนี้ถ้าเดชภานุอยากชนะต้องเดินเข้าหาอย่างเร็วนะครับ เบื้องต้นคู่นี้มวยแพ้ได้ชนะได้นะครับสูสีมากนะครับคู่นี้เบื้องต้นส่วนตัวออกรองไปที่นั่นเดชภานุส.พงษ์อมรนะครับเพราะว่ามวยวันนี้นะครับถือว่าจัดได้ใกล้เคียงนะครับหลายคู่เลยสามารถออกแดงได้ออกน้ำเงินได้นะครับถ้า ยังไงครับก็ถือว่าสูสีแหละครับคู่นี้ เดินทางมาถึงคู่ที่3ครับเป็นมวยรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับทางด้านเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์หรือว่าเพชรตาปีพียูผ้าใบคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่จัดได้ใกล้เคียงสูสีมากๆอีกคู่หนึ่งครับเพราะว่าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นมวยดีชกปีละหน ส่วนเพชรตาปีนี่ชกสม่ำเสมอครับ มาดูกันที่ฝ่ายแดงครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล เด่นพยัคฆ์ครับก็เป็นมวยอายุ 22 ปี สูง 170 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยจากอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า100ไฟต์นะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือ ซ้อมอยู่ที่ทีมงานผู้จัดครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรน้ำหนักปล่อยๆ61 กิโลกรัม สำหรับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลถือว่าเป็นมวยดีชกปีละหนนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ทะลุสักทีถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่ผมว่าดีกว่านะครับเพราะว่าเด่นพยัคฆ์นี่เป็นมวยที่อาวุธค่อนข้างหลากหลายนะครับที่เด็ดที่ขาดลูกหมัดลูกศอกก็มีให้เห็น นะครับบางทีซูซีซูซีอยู่เขาก็สามารถต่อยหมัดหรือว่าฟันศอก สามารถได้นับแล้วก็พลิกเกมเข้าป้ายไปได้นะครับถือว่าอาวุธมวยนี่เยอะนะครับสำหรับเด่นพยัคฆ์กล้าออกกล้าโชว์นะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ทะลุนะครับเวลาอาจจะยังไม่ได้เปี้ยงป้างขนาดนั้นนะครับความโด่งดัง ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเด่นพยัคฆ์ก็มีชนะคะแนนนั่นวันวิเศษลูกบ้านใหญ่นะครับตั้งแต่ปี 67 นะครับก็มาชนะน็อกยกที่3ทางด้านพรวิเศษสโชคมีชัยนะครับตั้งแต่ปี 67 เช่นกันนะครับปี 68 เพิ่งชกไฟเดียวก็คือไฟที่ชนะตะวันฉาย VK เขาใหญ่นะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ในเดือนที่5นะครับก็คือเดือนที่แล้วนะครับมา ส่วนคู่ชกวันนี้นะครับเป็นเพชรตาปี PU ผ้าใบ เพชรตาปีครับเป็นมวยอายุ 21 ปี สูง 168 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยจากสุราษฎร์ธานีชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 ครั้งนะครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องนะครับปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์น้ำหนักปล่อยๆ60 กิโลกรัมน้อยกว่าคู่ชกอยู่ 1 กิโลกรัม สำหรับเพชรตาปีนะครับก็ถือว่าเป็นมวยที่เดินได้ถอยเป็นนะครับสามารถเดินก็ทำได้ ถอยก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับการวางแผนขึ้นอยู่กับการเจอคู่ชกนะครับถ้าคู่ชกแบบเด่นพยัคฆ์วันนี้ดูว่าเพชรตาปีนะครับความเป็นมวยหรือว่าฝีมือเนี่ยจะเป็นรองนะครับวันนี้เพชรตาปีต้องมาเดินนะครับแต่ว่าเดินแบบมีเหลี่ยมมีทรงนะครับทั้งคู่นี่เคยเจอปัญหาเดียวกันนะครับนั่นก็คือโดนฟันศอกนะครับแล้วก็ต่อยหมัดที่บริเวณปากนะครับทำให้เลือดไหลไม่หยุด บริเวณโพรงจมูกไม่ค่อยดีนะครับทำให้ต้องพักไปนะครับพูดง่ายๆว่าทั้งคู่แสลงหมัดแสลงศอกนะครับถ้าใครมีหมัดมีศอกมาเปลี่ยนเกมคู่นี้จะทำให้เป็นฝ่ายที่กำชัยชนะไปได้นะครับต้องมีจุดเปลี่ยนนะครับสำหรับคู่นี้ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังครับ ชกสม่ำเสมอกว่าอยู่นะครับก็มีแพ้น็อกยกที่3ทางด้านพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ชนะคะแนนด้านกลยุทธ์ส่วนน้ำทานคีรีไฟล่าสุดครับแพ้น็อกยกที่3ด้านลุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยนะครับในเวทในพิกัด123 ปอนด์นะครับ ส่วนมากทั้งคู่ก็ชกในเวทนี้นะครับส่วนไฟล่าสุดของ เด่นพยัคฆ์นะครับชกไว้ที่124 ปอนด์วันนี้ดูว่าเวทนี้เด่นพยัคฆ์นะครับน่าจะได้เปรียบอยู่นะครับสำหรับคู่นี้เด่นพยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือเพชรตาปีก็เป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือเหมือนกันนะครับชิงออกเหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าวันนี้ดูชื่อมวยการผันมวยของเพชรตาปีจะเป็นรองนะครับวันนี้เพชรตาปีต้องมาเปิดเกมนะครับค่อยๆเดินเข้าไปแล้วก็จับวงในนะครับวันนี้เพชรตาปีจะชนะได้ก็ต้องมีจุดเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นเข่าต้องแน่นหรือนะครับหมัดศอกนะครับก็ต้องมีมา สลับปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่ามาเปิดเกมให้ได้ส่วนเด่นพยัคฆ์วันนี้ดูว่าเหลี่ยมตัวนะครับแล้วก็หมัดศอกยังรุนแรงยังอันตรายนะครับมวยแพ้ได้ชนะได้นะครับเบื้องต้นคู่นี้ยังมองว่าเด่นพยัคฆ์ดูดีกว่าครับชื่นชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล เดินทางมาถึงคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างพรเสน่ห์ ส.ภูมิพัฒน์พบกับนั่น9ล้านสจ.แดนระยองมาดูกันที่ฝากฝั่งมุมแดงนะครับผู้ที่เคยชนะมานะครับพรเสน่ห์ ส.ภูมิพัฒน์ครับก็เป็นมวยอายุ 26 ปีนะครับสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชปัจจุบันชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า100 ไฟต์นะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่านะครับปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยส.ภูมิพัฒน์นะครับจังหวัด นครศรีธรรมราชน้ำหนักปล่อยๆ62 กิโลกรัมครับสำหรับพรเสน่ห์ครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมนะครับเจ้าของฉายาคุณเข่าตังเมเตะขานะครับเปิดเกม ถือว่าจับในนี่จับได้สวยนะครับแต่ว่ารูปร่างจะเล็กไปหน่อยนะครับถือว่าเป็นมวยที่ในเรื่องของเพลงเข่าไม่ต้องห่วงครับพยายามเลื้อยลัดขึ้นวงในถ้าไฟไหนขึ้นคอได้นะครับก็จะมีลูกเก่าเกมนะครับ ไฟนั้นนะครับสามารถเชียร์ได้เลยแต่ถ้าไฟไหนขึ้นคอไม่ได้นี่ลำบากนะลำบากสำหรับพรเสน่ห์นะครับ ฟอร์มการชก3ไฟหลังของพรเสน่ห์ครับก็มีชนะคะแนนนั่น9ล้านสจ.แดนระยองคู่ชกวันนี้แพ้คะแนนนั่นเฉียบขาดปอพงสว่างล่าสุด แพ้คะแนนนั่นมังกรเหล็กเปิ้ลนคร3ไฟหลังครับ ชนะ1แพ้2ครับ ส่วนคู่ชกฝากฝั่งมุมน้ำเงินครับก็เป็น9ล้านสจ.แดนระยอง9ล้านครับเป็นมวยอายุ20 ปีครับสูง175เซนติเมตรครับจากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า70 ครั้งครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือนะครับก็ซ้อมไปที่ทีมงานของสจ.แดนระยองนะครับ สำหรับ9ล้านครับก็เป็นมวยขวาฝีมือสูงยาวนะครับประเภทถอยหลังตั้งรับนะครับแต่ว่าเดินทำก็ทำได้เช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับคู่ชกและก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนแต่ละนัดแต่ละไฟนะครับขึ้นอยู่กับการแก้ทางของทีมงานพี่เลี้ยงสตาฟโค้ชนะครับก็เป็นมวยขวาประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับหมัดศอกนี่ถือว่าอันตรายหลังๆนี่เป็นมวยที่อาวุธคมนะครับ ต่อยหมัดฟันศอกนี่ถือว่าค่อนข้างแน่นอนมากนะครับโดยเฉพาะไฟล่าสุดนะครับได้แตกทางฝั่งสิทธิชัยแล้วก็คุมเกมเข้าป้ายไปนะครับถือว่าอาวุธนี่จะหลากหลายกว่าแต่ว่ากระดูกมวยอาจเป็นรองนะครับแต่ว่าวันนี้ นะครับทางฝั่งเก้าล้านนี่ถือว่าเป็นมวยสร้างของเกียรติเพชรนะครับชกชนะไฟล่าสุดทีมงานโปรโมเตอร์ก็บอกว่าจะให้ชิงแชมป์แต่เนื่องจากไฟนี้ก็คงต้องมาทำฟอร์มอีกไฟหนึ่งนะครับ ฟอร์มการชก3ไฟหลัง ก็มีชนะน็อกที่3นั่นดีเซลสอดำเนิน มีแพ้คะแนนด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ที่ช่อง7สีนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านสิทธิชัยสเดชพันธ์ขาดลอยที่ช่อง7สี3ไฟหลังชกที่ช่อง7สีล้วนๆครับ สำหรับคู่นี้ครับก็เป็นการพบกันระหว่างพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พบกับเก้าล้านสจแดนระยองพรเสน่ห์เคยชนะมานะครับไฟนี้พรเสน่ห์ก็คงเป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับ อาศัยเข่าเป็นหลัก สำหรับไฟนี้พรเสน่ห์ก็คงเปิดเกมนะครับอาศัยเข่าในเป็นหลักต้องเดินเข้าหาตัวให้เร็วนะครับแล้วก็ต้องมีหมัดมีศอกมาขู่ เพื่อที่จะทำให้เก้าล้านตกใจส่วนเก้าล้านเป็นมวยสร้างนะครับก็วันนี้ดูแล้ว คงมาถอยตั้งรับนะครับแต่จะไม่ตั้งรับสักทีเดียวนะครับ อาจจะมีช่วงชิงจังหวะมาเดินบ้างนะครับดันสู้ไม่ถอยเยอะอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าไฟล่าสุดเก้าล้านก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเดินเดินก็ทำได้เดินก็ทำได้ดีเช่นกันครับ คู่นี้มวยแพ้ได้ชนะได้นะครับเบื้องต้นยังที่ชอบที่เก้าล้านสจแดนระยองนะครับเพราะว่าเก้าล้านเป็นมวยสร้างที่ทีมงานจะให้ชิงแชมป์อยู่แล้วนะครับ ถ้ามาแพ้ไฟนี้นี่โอ้โหฟอร์มก็จะไม่สวยนะครับดังนั้นไฟนี้เก้าล้านจะ ดังนั้นไฟนี้ครับเก้าล้านจะตั้งใจชกเป็นพิเศษครับและจะสามารถชนะไปได้ครับชื่นชอบที่เก้าล้านสจแดนระยองครับ